นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับที่เรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends โดยในครั้งนี้ครับเป็นการ ASU หรือว่าในสมัยก่อนเนี่ยผมจะเรียกว่าการ Visual Update ของ Teemo และไม่น่าเชื่อครับในบทความครั้งนี้มีวิดีโอ footage เยอะมากๆ สมกับที่ Teemo นั้นเป็นตัวที่ทั้งโลกทั้งรักทั้งเกลียดจริงๆ งั้นเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับ กับ Art and Sustainability Update ของ Teemo การผจญภัยของ Bandle Scout ร้าน Elastic Shop ร้านบริการเติมเกมออนไลน์ที่ทั้งสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเกมให้เลือกเติมมากมายครับ ทั้งเกม League of Legends League of Legends Wild Rift Teamfight Tactics Honkai Star Rail เอ่อ พอดีช่วงนี้ผมติดเกมนี้อยู่นะครับ ก็เลยขอพูดสักหน่อย ซึ่งทั้งราคาและเหล่าโปรโมชั่นครับ ถูกกว่าการเติมแบบเพียวๆแน่นอน หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถดูได้ที่แฟนเพจ Facebook ของร้าน Elastic Shop และถ้าเกิดมีการเติมเกมเกิดขึ้น อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MasterNova จะเป็นพระคุณกับผมอย่างยิ่งเลย ก็ขอฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับ เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova กลับมากันอีกหนึ่งครั้งนะครับตั้งแต่ตอนที่ Lee Sin เนี่ยมีการ ASU ในครั้งนี้ครับเป็นตัวของ Teemo ผมเองก็ไม่สามารถพลาดไปได้ เพราะยังไงก็ตามผมเชื่อว่าผู้เล่นไทยหรือแม้แต่ต่างประเทศนะครับ ก็ต้องรอการอัปเดตนี้ เพราะตัวของ Teemo นั้นนับว่าเป็น signature หนึ่งของ League of Legends เลยก็ว่าได้ และการอัปเดตของ Teemo ในครั้งนี้นอกจากตัวเขาเองครับ ภาพลักษณ์ของ Yordle และเวทมนต์ของพวกเขาครับ ก็จะได้รับการอัปเดตให้มันมีความเหมาะสมกับปัจจุบันด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็คือเนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับ เป็นการสรุปมาจากบทความ Scouting Out Teemo โดยเป็นบทความ Official ของ Riot ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สามารถอ่านได้ตรงลิงก์ที่ description ด้านล่าง แต่ถ้าเกิดไม่ครับก็สามารถมาฟังวิดีโอนี้แทนก็ได้ เอาล่ะแต่ก่อนที่จะเริ่มกันนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อในอนาคตมีเนื้อเรื่องหรือว่าข่าวสารอัปเดตใหม่เกี่ยวกับตัวเกม League of Legends ผมจะหยิบเรื่องราวเหล่านั้นมาสรุปให้ทุกคนได้รับฟังกันแน่นอนครับ แต่ก็ต้องขออีกเรื่องหนึ่งก่อนที่เรานั้นจะเข้าสู่เนื้อหาหลักกัน เรามาสร้าง mood แสนสดใสให้ตรงธีม Yordle กันสักหน่อย เพราะว่าตอนนี้ Ophtus Go Inter collab กับอนิเมะชื่อดัง Spy Family ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น ซึ่งทำออกมา สอง รุ่น คือแว่นแก้มชมพูวากุวากุ ในธีมน่ารักสดใส และอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Spy Game สุด cool ที่เกิดมองในแง่ของของสะสมแล้ว Spy Game ครับน่าเก็บเป็นคอลเลคชันมากกว่า เพราะนอกจากที่แว่นรุ่นนี้จะเป็น ดี เอ็น เอ ที่แท้จริงของ Spy Family ตัวเลนส์นั้นก็ยังมีกิมมิคพิเศษ ได้เขาครับมาพร้อมของแถมที่เป็นการ์ด ซึ่งเราสามารถมองผ่านแว่น Spy Game เพื่อให้เห็น Secret Mission ที่ซ่อนอยู่ได้ และเลนส์นี้เองก็สามารถกัน ยู วี ได้จริง แถมวัสดุนั้นก็ยังเป็นเกรดพรีเมียมเช่นเคย หากใครเป็นแฟนของน้องอาเนียและ Spy Family นะครับไม่ควรพลาดทั้งสองรุ่น และยิ่งเป็นสายสะสมครับยิ่งพลาดไม่ได้ ของนี้มีจำนวนจำกัดครับ อีกไม่นานได้กลายเป็น rare item แน่ๆ สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่แฟนเพจและเว็บไซต์ของ Ophtus แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด MasterNova เพื่อรับ discount พิเศษอีก หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ ต้องขอย้อนความหมายกันอีกครั้งนะครับกับคำว่า ASU หรือว่า Art and Sustainability Update และถ้าเกิดพูดเป็นภาษาไทยนะครับ มันก็คือการอัปเดตด้านงานศิลป์และความยั่งยืน เป็นการอัปเดตให้แชมเปี้ยนตัวเก่าครับเหมาะกับความเป็นปัจจุบันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ art รูปร่างหน้าตา แอนิเมชัน Visual Effect เสียง หรือแม้แต่องค์ประกอบย่อยๆอื่นก็ตาม ซึ่งการ ASU นี้นะครับแตกต่างจากการ Rework หรือว่าการ วี จี ยู เพราะว่าการ วี จี ยู ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของ gameplay แล้วก็เนื้อเรื่อง ซึ่งตัวละครบางตัวครับอาจจะเปลี่ยนไปมากจนเราเนี่ยจำแทบไม่ได้ ตัวอย่างเช่นการ ASU ที่เห็นผลมากๆนะครับ ก็อย่างตัวของไซออนหรือไม่ก็สกาเนอร์ที่เราแทบจะจำพวกเขาเทียบกับรูปร่างแบบใหม่เนี่ยแทบไม่ได้ แต่กับการ ASU ครับแชมเปี้ยนที่อยู่ในโครงการนี้พวกเขาครับจะยังคงมีเนื้อเรื่องเหมือนเดิม รูปลักษณ์เหมือนเดิม แค่ทำให้มันเนี่ยดูใหม่มากขึ้น และเพราะว่าตัวเกม League of Legends ครับมีอายุมามากกว่า สิบห้า ปี ทาง Riot นั้นก็ต้องการให้แชมเปี้ยนหลายตัวครับได้รับการ ASU เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าแชมเปี้ยนตัวไหนเนี่ยจะสามารถ ASU ได้อย่างง่ายๆ เพราะพวกเขานั้นต้องคิดถึงคอนเซปต์และก็ความเป็นไปได้ต่างๆมากมาย ทำให้ในแต่ละปีเนี่ยอาจจะมีแชมเปี้ยนที่รับการ ASU แค่ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้น ซึ่งในปีนี้ครับตัวแรกที่โดนไปเนี่ยก็คือลีซิน ซึ่งผลตอบรับของมันนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ และครั้งนี้ครับก็คือคราวของเจ้าปุย teemo หัวหน้าหน่วย Bandle Scout Yordle ที่รับการโหวตครับว่าเป็นแชมเปี้ยนที่มีคนรักแล้วก็คนเกลียดมากที่สุดในโลก โดยเราจะไม่นับแชมเปี้ยนมะเร็งอย่างเช่นโซอี้หรือว่ายูมิอะนะ อันนี้คือในแง่ของจิตใจล้วนๆ ซึ่งในความที่ว่าตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัวละครที่ทุกคนคาดหวังในการเปลี่ยนแปลง ทำให้ทีมงาน ASU เองก็ต้องใช้เวลามากในการเปลี่ยนแปลงตัวละครตัวนี้ มาเริ่มกันที่หัวข้อของคอนเซปต์ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเป้าหมายของการ ASU เนี่ยคือการทำให้แชมเปี้ยนเก่าๆนั้นดูมีความเป็นสมัยใหม่มากขึ้น และกับตัวของ teemo เองก็ไม่ต่างกับลีซิน ที่คาตาล็อก skin ของเขาครับมันมีเยอะมากๆ ทำให้โมเดลของ teemo เองก็มีความหลากหลายไปในตัว เพียงแต่ว่าบางโมเดลครับก็ไม่มีจุดเด่นของ teemo อย่างพวกหมวกทรง bucket หรือไม่ก็กระเป๋าเป้สะพายหลัง ซึ่งพวกเขานั้นก็ตัดสินใจว่าจุดเด่นสองแบบนี้ครับสามารถปรับเปลี่ยนกันได้ บาง skin นั้นอาจจะไม่ต้องมีหมวก บาง skin นั้นอาจจะไม่ต้องมีกระเป๋าเป้ แต่พวกเขาครับจะพยายามให้มีสองสิ่งนี้ใน skin ที่จะออกมาในอนาคต แต่สำหรับ skin เก่าบาง skin ที่พวกเขาเนี่ยไม่สามารถเพิ่มหมวกหรือว่ากระเป๋าให้กับ teemo ได้ พวกเขาครับจะใช้อย่างอื่นในการทำให้ตัวของ teemo นั้นมีลักษณะเด่นออกมาแทน อาจจะเป็นในแง่ของ Sound Effect หรือว่าแอนิเมชันและบาง skin เองก็ต้องสอดคล้องกับจักรวาลของมันที่ขยายใหญ่มากขึ้น ซึ่งทุกคนนั้นจะได้เห็นตัวอย่างของมันในช่วงต่อๆไป แต่เรากลับมาที่ skin เก่าบาง skin ครับ เพราะความที่ว่าตัวของ teemo นั้นเป็นตัวละครตั้งแต่ปี สองพันเก้า บาง skin ในช่วงนั้นครับก็เป็นเพียงแค่การย้อมแมวซะมากกว่า อย่างในบทความนี้เนี่ยก็ได้มีการเปรียบเทียบกับ Happy Elf Teemo ที่พวกเขาใช้คำว่ามันก็เป็น Teemo ที่ไปทำผมมาใหม่ ไม่ได้ให้กลิ่นอายของเอลฟ์ในวันคริสต์มาสเลยแม้แต่น้อย skin จำพวกนี้ครับ ทาง Riot เนี่ยจะพยายามเพิ่ม Identity หลักๆเข้าไป อย่างที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับ skin Happy Elf Teemo หลังจากการ ASU เนี่ย ก็จะมีการเพิ่มหมวกคริสต์มาส Candy Cane แล้วก็กระเป๋าเป้ด้านหลังที่กลายเป็นถุงกระสอบครับห่อของขวัญมาเต็ม หรืออย่าง Badger Teemo ครับ ที่คราวนี้ไม่ได้เป็นแค่ตัว Badger แต่ก็มีการใส่หมวกเห็ดแล้วก็มีงูน้อยอยู่ข้างหลังด้วย แล้วก็อีกหนึ่ง skin ที่ผมชอบมากๆนะครับ ก็คืออ่า Raccoon Teemo ที่ภาพ art เก่ามันค่อนข้างฮามากๆนะ แต่ในตอนนี้ครับ skin นี้ก็กลายเป็น skin ที่ Teemo เนี่ยออกตามหาสมบัติพร้อมกับชุดที่ดูเท่มากๆ หัวข้อต่อมาครับก็คือเรื่องของ ทรี ดี Art โดยคุณจันน่าจินยาวอาร์ตแวนเพลหนึ่งใน character artist ของ Teemo ได้ให้ข้อมูลกับเราครับ ว่าพวกเขานั้นเริ่มจากการโฟกัสไปที่สัดส่วนแล้วก็กายวิภาคของ Yordle ได้มอบความรักไปยัง skin พื้นฐานของ Teemo เพิ่มความหนักแน่นให้กับแขนและขา ซึ่งทำให้ Teemo ครับดูมีชีวิตชีวามากกว่าที่เขาเคยเป็น และก็ขอเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ คุณเจนยาวอาร์ตเออผมไม่แน่ใจว่าจริงๆผมอ่านถูกหรือเปล่านะ คนคนนี้นะครับก็เป็นคนเดียวกันที่ออกแบบ skin Ryzen Legend อาริและอาจรวมไปถึง skin อื่นของการ ASU ของลีซินและอาริด้วยทำให้การออกแบบ Teemo ใหม่นี้นะครับเราจะเห็นถึงความน่ารักแล้วก็ความสดใสของตัว Teemo และในการออกแบบนี้ครับทำให้กายวิภาคของ Yordle เนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นในลีก และนอกจากนั้นพวกเขาครับต้องคิดถึงความยั่งยืนตามชื่อของ Sustainability การออกแบบใบหน้าของ Teemo นั้นก็ต้องสามารถไปใช้ได้กับ skin อื่นเช่นเดียวกัน เขาได้ยกตัวอย่างว่าไม่ว่าตัวของ Teemo จะใส่ชุดแพนด้าได้กลายเป็นตัวทานุกิหรือว่าอะไรก็ตาม ใบหน้าของ Teemo นั้นต้องยังมีโครงหน้าคล้ายเดิม และมันยังต้องสื่อถึงความน่ารักในแบบที่ควรเป็นด้วย มาถึงจุดนี้นะครับเขาก็ได้แสดงภาพของใบหน้าแล้วก็ส่วนลำตัวของ Teemo โดยละเอียด และผมก็ชอบแคปชั่นมากนะครับที่เขาบอกว่ารู้หรือไม่ว่า Yordle เองเนี่ยก็มีนิ้วเท้าแค่สี่นิ้วเหมือนกัน เพราะบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า Yordle เนี่ยจะมีนิ้วมือสี่นิ้ว แต่พวกเรานั้นยังไม่เคยเห็นนิ้วเท้าแบบชัดเจนเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ Yordle ที่เราสามารถเห็นนิ้วเท้าได้เนี่ยก็จะมีแค่นากับฟิช ซึ่งพวกเขานั้นเป็น Yordle ดึกดำบรรพ์แตกต่างจากพวก Teemo การแสดงภาพโมเดลนี้ครับจึงเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นนิ้วเท้าของ Yordle หัวข้อย่อยต่อมานะครับเขาได้พูดถึงความสมดุลในการ rework skin ซึ่งขอสรุปเลยนะครับมันเป็นการบอกว่าเขาจะทำยังไงให้ skin เก่าๆที่มันมีความน่ารักอยู่แล้วเนี่ยเหมาะกับตัว Teemo หลังจากการ ASU อย่างเช่น skin บีโมนะครับที่ในโมเดลเก่าเนี่ยตัวของคอ Teemo นั้นจะตกลงมาทำให้ส่วนหมวกที่เป็นผึ้งเนี่ยมันต้องมีความเชิดหน้าขึ้นให้ทุกคนนั้นได้เห็นใบหน้าผึ้งแสนน่ารัก แต่หลังจากการ ASU ครับโมเดลของ Teemo ได้มีการเปลี่ยนไป พวกเขานั้นจึงต้องหาจุดกึ่งกลางที่ทำให้ผู้เล่นครับสามารถเห็นใบหน้าแสนน่ารักของ Teemo พร้อมกันกับหมวกผึ้งตัวน้อยที่อยู่บนหัวเขาด้วย แล้วก็อีกหนึ่ง skin นะครับที่พวกเขาเนี่ยอยากพูดถึงเลยก็คือ skin Astronaut Teemo เพราะยังไงซะ skin Astronaut Teemo ครับคือ skin แรกของจักรวาล Astronaut และหลังจากนั้น skin line นี้ครับก็มีจักรวาลที่ขยายใหญ่มากขึ้น และก็เพราะว่า Teemo เนี่ยเป็นตัวละครเก่าอะเนาะ skin Astronaut ที่มาในช่วงหลังๆเนี่ยมันเลยดูห่างจากตัวของ Teemo มากเกินไป พวกเขาครับจึงพยายามทำให้ skin นี้ของ Teemo เนี่ยดูเข้าธีมกับปัจจุบันมากที่สุด และจะสามารถเห็นได้นะครับจากวิดีโอเปรียบเทียบนี้ ที่ในตอนนี้ครับโมเดลใหม่ของ Astronaut Teemo ดูเข้ากับ Yordle คนอื่นในจักรวาลนี้แล้ว แล้วก็พิเศษมากๆนะครับกับ skin นี้ ที่ท่า recall เนี่ยทางทีมงานครับยังคงให้เกียรติกับภาพ art เก่า ตัวของ Teemo ก็เลยปักธงที่ยังมี art เก่าของตัวเองนะครับลงไปยังดวงดาวในตอนที่เขานั้นกดท่า recall นั่นเอง แล้วก็ขอเพิ่มเติมกับภาพนี้หน่อย ภาพนี้เราได้เห็นว่าอ่ามีสติกเกอร์ของ Teemo แปะกับกระสวยอวกาศที่อยู่นอกโลกนะครับ ภาพนี้ไม่ใช่ภาพตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นโปรเจกต์จริงที่เกิดขึ้น โดยโปรเจกต์นี้ครับมีชื่อว่า Daedalus ซึ่งมีจุดประสงค์ในการพัฒนาหรือว่าใช้งานกลไกการลงจอดในอวกาศโดยที่ไม่ต้องใช้ร่มชูชีพ ซึ่งทีมที่ได้เข้าร่วมโปรเจกต์นี้นะครับก็มีอยู่คนหนึ่งที่เขาเนี่ยเป็นแฟนเกม League of Legends โดยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน Rioter ด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเขาคนนี้เนี่ยนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นทำให้มีสติกเกอร์ของ Teemo ไปแปะยังกระสวยอวกาศ และในปี สองพันสิบเก้า นั้นกระสวยที่มาพร้อมกับ Teemo ครับก็ได้ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศไปยังชั้นมีโซสเฟียร์ที่ความสูงราว เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ก่อนที่มันครับจะลอยอยู่ตรงนั้นสักระยะ แล้วก็ได้ลงจอดด้วยตัวเองในเวลาต่อมา เพียงแต่ว่าในตอนที่ทีมเดลาลัสครับไปเก็บกู้กระสวย สติกเกอร์ของ Teemo นั้นก็ได้หายไป ซึ่งพวกเขาครับก็ไม่แน่ใจว่ามันหายไปได้ยังไง เนื่องจากวัสดุของตัวกระสวยนะครับ แม้ว่าในตอนที่มันจะลงพื้นด้วยความร้อนสูงเนี่ย ความร้อนเหล่านั้นครับไม่สามารถไหลผ่านวัสดุหรือแม้แต่ตัวสติกเกอร์ได้ทำให้ความคิดที่ว่าสติกเกอร์ของ Astronaut Teemo นะครับถูกเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศ หรือไม่ก็ในระหว่างที่มันเดินทางกลับลงมาเนี่ย มันอาจจะน้อยไปหน่อยหรือไม่ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ ซึ่งคำถามนี้ก็ยังไม่ถูกตอบครับ บางทีตัวของเขาเนี่ยอาจจะกระโดดออกมาเอง แล้วก็ได้ใช้ passive อยู่ในชั้นมีโซสเฟียร์ก็ได้ แต่ยังไงซะนี่ก็ได้กลายเป็นก้าวเล็กๆของ Yordle สู่สถานที่ที่พวกเขานั้นไม่เคยไปมาก่อน ท่า recall ของ Astronaut Teemo หลังจากการ ASU นะครับจึงได้มีการไว้อาลัยหรือไม่ก็ได้มีการระลึกถึงสติกเกอร์ของ Astronaut ตัวเก่า ที่เป็นผู้บุกเบิกเส้นทางให้ Yordle ครับได้สัมผัสท้องฟ้าเป็นครั้งแรก หัวข้อต่อมาครับก็คือเรื่องของ Technical Art ซึ่งกล่าวถึงการทำให้ตัวของ Teemo ครับสามารถเคลื่อนไหวได้ในแบบที่สมจริงมากกว่าเดิม เอาจริงๆก็ดูจากหัวข้อย่อยต่อไปนี้ก็ได้ครับ การสร้างโครงกระดูกหรือว่า skeleton ให้กับ Teemo ปัญหาอย่างหนึ่งของ Teemo ก่อนการ ASU นะครับ ก็คือตัวของ Teemo เนี่ยมีแอนิเมชันที่แข็งมากๆ เรียกได้ว่าข้อต่อการเคลื่อนที่ของ Teemo แบบเก่านะครับอาจจะเป็นแค่แท่งๆเดียวเลยก็ได้ และตามชื่อของ Sustain Ability ในชื่อของ ASU ครับ ทางทีมงานเนี่ยก็เลยอยากให้โครงกระดูกใหม่ของ Teemo ดูมีความ smooth แล้วก็สามารถใช้ได้กับ skin ที่จะมาในอนาคต โดยพวกเขาครับเริ่มจากการแบ่ง base skeleton ออกมาให้แยกย่อยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และยังมีการเพิ่มโครงพิเศษให้กับบาง skin ตัวอย่างเช่น Devil Teemo ที่อาจจะมีจังหวะที่เขานั้นต้องทำการขยายหัวให้ใหญ่ หรือไม่ก็ใบหน้าที่ดูน่ากลัวอะไรประมาณนั้น และนอกจากนี้ครับเขายังได้เพิ่มเค้าโครงให้กับส่วนอื่นๆด้วย อย่างเช่นใบหูหรือหางให้กับ skin อื่น ซึ่งจากวิดีโอที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นอกจากส่วนพวกนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของเป้ด้านหลัง แผนที่ หรือแม้แต่ที่ยิงลูกดอกของ teemo นะครับ ก็ได้มีการเพิ่มเค้าโครง skeleton เข้าไปด้วยเช่นเดียวกัน และในภาพนี้ครับเราจะเห็นว่ามันมีเค้าโครงที่ยื่นออกมาจากโมเดลจริง มันก็มาจากการที่ต้องทำเผื่อไว้กับ skin อื่นของ teemo อย่างเช่น Cottontail Teemo และในส่วนของใบหน้าเองครับก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน แต่อาจจะลำบากนิดหน่อยเพราะเดิมทีแล้วครับเราแทบจะไม่เห็นตาของ teemo เลย การ rig ในส่วนนี้เนี่ยมันจึงต้องละเอียดมากๆ รวมถึงส่วนอื่นครับอย่างเช่น แขน ขากระเป๋าเป้ พวกเขาเองก็ต้องระวังในส่วนนี้เช่นเดียวกัน เพราะนับจากนี้ครับ teemo เนี่ยจะมีความโดดเด่นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกของใบหน้าหรือว่าการเคลื่อนที่ผ่านแอนิเมชันซึ่งตัว skeleton นี้แหละครับจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามันจะออกมาดีมากแค่ไหน และมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วครับก็มาต่อกันเลยกับในส่วนของแอนิเมชันพอหลังจากที่เราครับทำการสร้างโครงสร้างของ skeleton ที่ดีแล้วเนี่ย ในส่วนต่อมาก็คือ skin ที่เอาไปทับและทำให้มันนั้นดูดีมากที่สุด ในส่วนแรกที่เขาโฟกัสครับก็คือส่วนของใบหน้า ตัวของ teemo นั้นต้องสามารถแสดงอารมณ์หลายอย่างได้แม้ว่าตาของเขานั้นจะปิดอยู่ ซึ่งจากภาพนี้นะครับก็คือสิ่งที่ Riot เนี่ยเรียกว่าโมเดลตัวแทน เป็นการเซตใบหน้าของเขาในหลายๆ mood นะครับเพื่อให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจต่อได้ว่าสีหน้าของ teemo เนี่ยควรจะเป็นยังไงในอนาคต และตามหลักของการ ASU นั้น พวกเขานั้นจะนำองค์ประกอบเก่าๆของ teemo กลับมาใช้ แต่ระหว่างการทำงานเนี่ยเขาก็ได้พบว่าแอนิเมชันดั้งเดิมของ teemo ครับมันมีน้อยมากๆ และแอนิเมชันในส่วนหัวนั้นก็ครอบคลุมแทบจะทุก skin ด้วย แต่มันครับก็จะมีแอนิเมชันหนึ่งที่ยังคงเป็นจุดเด่นของ teemo ซึ่งก็คือในตอนที่ตัวของ teemo ครับทำการเคลื่อนที่ ร่างกายของเขานั้นจะโยกเยกไปมาซ้ายขวา ซึ่ง Riot นั้นเรียกการเคลื่อนที่นี้ว่าการ waddle หรือว่าการเดินแบบต่อแตะ ซึ่งนี่ครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ teemo ที่สร้างความน่ารักและก็ความน่ารำคาญให้กับฝั่งตรงข้าม พวกเขาครับก็ยังคงใส่แอนิเมชันนี้ไว้อยู่ แต่ก็ทำให้มันดู smooth มากขึ้น ถ้าเกิดเทียบกันแบบ เก้า ต่อ เก้า นะครับ ความรู้สึกเมื่อได้เห็นการเคลื่อนที่ของ teemo หลังจากการ ASU นะครับ มันก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกถึง teemo ตัวเก่าได้เหมือนกัน อันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับ เพราะผมชอบในส่วนนี้มากๆ แล้วก็มันครับยังสามารถสัมพันธ์กับเนื้อเรื่องได้ด้วย เพราะว่าในตอนนี้บทบาทของ teemo ก็คือ Yordle นักสำรวจ ที่จะตื่นเต้นเมื่อได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ และจะพยายามหาความลับที่ถูกซ่อนอยู่ทั่ว Runeterra เพียงแต่ว่าบางทีนั้นเขาอาจจะเผลอสร้างความโกลาหลอย่างที่ไม่ได้ตั้งใจ การเคลื่อนที่แบบใหม่ของ teemo จะเห็นว่าเขาครับดูมีความคล่องตัวและมีกำลังมากขึ้นขณะที่เขาเคลื่อนที่ แต่เราจะสามารถเห็นความซุ่มซ่ามบางอย่าง ซึ่งมันครับจะกลายเป็นผลกระทบในอนาคต นอกจากนั้นแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยยังได้พูดถึงแอนิเมชัน emote ของ teemo เพราะว่าตัวของ teemo เองเนี่ยก็ยังคงมี passive เหมือนเดิมที่เมื่อเวลาผ่านไปตัวของเขาครับจะล่องหนแอนิเมชันของ emote นั้นจึงควรจะสามารถทำได้ในระยะเวลาอันสั้น และเขานะครับยังเพิ่มฮาร์โมนิก้าเครื่องดนตรีประเภทเป่าให้กับ teemo ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่เหมาะกับนักสำรวจ โดยเขาก็ได้มอบมันเพื่อให้ teemo ครับสามารถกด control สามแบบสแปมได้ แล้วก็จะออกเสียงที่แตกต่างกันด้วย แล้วก็ขอ spoil ไว้เลยนะครับจากคำพูดที่อยู่ในบทความนี้เนี่ย ทุก emote ของ teemo ได้ตั้งแต่ control หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับสามารถกดเป็นสแปมได้ แต่เขาก็ยังมีขีดเล็กๆนะครับว่าเขาจะพยายามให้มันไม่น่ารำคาญเกินไป อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในมุมมองของผู้เล่นเนี่ยจะคิดแบบนั้นหรือเปล่า ต่อมาคือเรื่องของแอนิเมชันการ recall ที่คราวนี้พวกเขาครับจะทำให้ตัวของ Teemo มีความสัมพันธ์ฉัน Yordle กับ Summoner's Rift การ recall กลับบ้านจึงเป็นการที่ตัวของ Teemo ครับเปิดประตูมิติของ Yordle และกลับไปยัง Bandle City ผ่านเวทมนต์ของพวกเขานั่นเอง แล้วก็ตอกย้ำอีกครั้งในแง่ของเนื้อเรื่องนะครับ ในแอนิเมชัน recall นี้เหมือนว่าตัวของเขานะครับจะพบร่องรอยประตูมิติของ Yordle โดยบังเอิญ ก็เลยใช้เวทมนต์ของตัวเองผ่านประตูมิตินี้จนมันเปิดออกมา แล้วมันครับก็ได้พาเขากลับบ้าน โดยนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ใน Summoner's Rift เราได้เห็นว่า Yordle สามารถเปิด portal เพื่อกลับบ้านได้ โดยเราจะไม่นับยูมิที่มี boost นะครับ เพราะตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย Yordle ทุกคนนั้นสามารถเปิดประตูมิติ portal ได้หมดเลย แต่เนื้อหาในส่วนนี้นั้นจะถูกนำเสนอผ่านแอนิเมชันเนื้อเรื่อง แล้วก็เกม Legends of Runeterra แต่ในตอนนี้ครับ Summoner's Rift ได้รู้จักกับเวทมนต์ของ Yordle แล้ว ผมก็คาดหวังนะครับให้ในอนาคตเนี่ยถ้า recall ของ Yordle แต่ละคนมีการเปิดประตูมิติเป็นของตัวเอง หัวข้อต่อมากล่าวถึงเรื่อง Visual Effect ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ แม้ว่าเอฟเฟกต์เก่าของ Teemo เนี่ยมันจะดูเป็นเอกลักษณ์มากๆ แต่มันก็เริ่มจะตกยุคไปแล้ว การอัปเดตในส่วนนี้ครับจึงพยายามทำให้มันเนี่ยยังคงมีลักษณะคล้ายกับของเดิม แต่ว่าทำให้มันดูมีความชัดเจนมากขึ้นในแง่ของ gameplay โดยเริ่มจากสีของสกิล Q และ E ที่มีความชัดเจนมากขึ้น โดยมันก็ต้องเป็นมิตรให้กับคู่ต่อสู้ของ Teemo นับจากนี้ครับสกิล Q ของ Teemo จะมีสีม่วง และสกิล E ที่เป็นพิษเนี่ยจะมีสีเขียวอย่างชัดเจน โดยจากประสบการณ์เดิมที่ผมเจอ Teemo นะครับ เวลาที่ผมจะแยกว่าตัวเองนั้นโดนอะไรเนี่ย ผมจะฟังจากเสียงมากกว่า แต่ในครั้งนี้ครับเราสามารถแยกได้อย่างชัดเจน ทั้งในเรื่องของเสียงแอนิเมชันแล้วก็สีที่มันแตกต่างกันแบบชัดมากๆ อีกทั้งเขายังได้มีการเพิ่มสเก็ตเวทมนต์สีเหลืองนะครับ ซึ่งสื่อถึง Yordle แล้วก็ Bandle City เป็นการบ่งบอกว่าตัวของเขานั้นเคยอยู่ที่ไหนกัน และสำหรับ skin อื่นๆของ Teemo อย่าง skin Astronaut ที่ต้องเชื่อมกับจักรวาลในตอนนี้ เวลาที่เขาโยนเห็ดไปครับ มันจะไม่ใช่แค่จานดาวเทียมปกติ แต่จะเป็นการที่มีฟครับโผล่ออกมาก่อร่างสร้างระเบิดให้กับ Teemo และเอฟเฟกต์ของการระเบิดนั้นก็จะเหมือนกับการระเบิดบนผิวของดวงจันทร์ที่จะมีฝุ่นตลบไปทั่ว และในส่วนของ skin ที่มีราคาถูกมากกว่า อย่างเช่น Cotton Tail หรือไม่ก็ Super Teemo ทางทีมงานนั้นอยากจะมีการทลายขีดจำกัดเดิมๆโดยแม้ว่า สอง skin นี้จะไม่ใช่ skin ระดับ epic แต่ก็มีการเปลี่ยน Visual Effect ได้ อย่าง Cotton Tail Teemo นะครับ เวลายิงสกิล Q ไปเนี่ยเราจะเห็นไข่อีสเตอร์ออกมาจากศัตรูด้วย หรืออย่าง Super Teemo เมื่อเราวาง ulti ครับ จะมีสัญลักษณ์ตัว T โผล่ออกมาตอนที่เห็ดเนี่ย set up ไปแล้ว และส่วนสุดท้ายในหัวข้อนี้นะครับ ก็คือพวกเขาเนี่ยได้ทำการเพิ่ม Visual Effect ให้กับการ set up เห็ดของ Teemo ในทุก skin เราจะได้รู้ว่าเห็ดนี้ครับพร้อมใช้งานแล้วหรือเปล่า และนอกจากนี้หาก Teemo อยู่ใกล้เห็ดของเขาแล้วล่ะก็ เห็ดเหล่านั้นครับก็จะมีการปฏิสัมพันธ์กับ Teemo ด้วย มันอาจจะมีการดุกดิกเล็กน้อย หรือไม่ก็มีการหันหน้ามามอง Teemo ก็ได้ ซึ่งการลง detail ในส่วนนี้ครับช่างน่าสนใจมากๆ หัวข้อต่อมาคือในเรื่องของเสียงหรือว่า Audio ซึ่งเรื่องนี้ครับผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษ ในการออกแบบเสียงให้กับ Teemo แน่นอนว่าเขาต้องเริ่มจาก skin คลาสสิกก่อนที่จะปรับเปลี่ยนมันให้สามารถใช้ได้ในทุก skin แต่ก็เหมือนกับ Visual Effect พวกเขาอยากให้ทุก skin นั้นมีความแตกต่างด้านเสียงกันสักเล็กน้อย ซึ่งสิ่งที่เขาสามารถทำได้อย่างง่ายดายที่สุดครับก็คือเสียงของ passive ที่ในครั้งนี้เมื่อตัวของ Teemo ครับได้เข้าสู่สถานะล่องหนแล้ว มันจะมีเสียงเวทมนต์ล่วงหน้า และหลังจากนั้นเสียงที่ Teemo ได้ยินครับจะเป็นเสียงสายลมที่นำพาการผจญภัยมานั่นเอง แต่ไปเปรียบเทียบกับ Astaroth ที่เมื่อเขานั้นเข้าสู่ passive เสียงรอบข้างนั้นจะกลายเป็นเสียง ambience ในหนังไซไฟซะมากกว่า เรียกกับตัว Devil Teemo ที่อันนี้ครับค่อนข้างน่าสนใจ เพราะหลังจากที่เขาหายตัวนอกจากเสียงลมและเสียงอากาศครับ มันจะมีเสียงกระซิบชวนหลอนหู เป็นการบ่งบอกว่าตัวของ Teemo นี่แหละคือเจ้านรกที่แท้จริง แต่นอกจากเสียงของ passive นั้นเขายังสามารถปรับเสียงของสกิล Q หรือว่าสกิล E ได้ และบาง skin แน่นอนครับว่ายังสามารถใช้เสียงพื้นฐานเข้ามา หรือไม่ก็อาจจะมีการเพิ่มประกายเสียง หรือไม่ก็พื้นเสียงตามธีมกบทับกันไป โดยพวกเขาครับต้องพยายามทำให้มันแตกต่างกัน เพื่อให้ผู้เล่นนั้นสามารถรู้ได้ว่า skin เหล่านี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อีกเสียงหนึ่งก็คือเสียงของเวลาที่ Teemo นั้นทำการโยน ulti นะครับ เสียงตกกระทบของเห็ดเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหน เรื่องนี้พวกเขาก็ต้องคิดเหมือนกัน ถัดจากเรื่อง skill ครับก็คือเรื่องของเสียง emote และทาง Riot ก็รู้ดีนะครับว่าปกติแล้วผู้เล่นที่หยิบ Teemo ไปเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้หยิบไปเพื่อมีม เพื่อทำการ taunt อีกฝ่าย หรือไปสแปมท่าเต้น มันก็ต้องมีเหตุผลอะไรที่มันปั่นๆแน่ๆ พวกเขาก็เลยออกแบบให้ emote ของ Teemo ครับสามารถกดแบบสแปมได้ และเกิดเสียงที่มันอาจจะไม่ได้สร้างความรำคาญมากขนาดนั้น แต่ที่ผมชอบที่สุดครับก็คือเสียงของการกด Control สาม หรือว่าการกดท่าเต้น โดย Teemo นั้นจะทำการหยิบฮาร์โมนิก้าขึ้นมา และเป่าตัวโน้ตไปเรื่อยๆ ตามความถี่ที่เรากด Control สาม ซึ่งในตัวของ Teemo นะครับเป็นคนที่ไม่ได้เล่นดนตรีเก่งมาก โน้ตบางโน้ตเนี่ยมันเลยอาจจะดูดีมากๆ และโน้ตบางโน้ตเนี่ยมันอาจจะดูแปลกมากๆ ซึ่งถามผมถ้าเกิดผมเป็นคนกดเนี่ยผมคงชอบมากๆเลยแหละ แต่ถ้าเกิดผมเป็นคนโดนกดใส่เนี่ยผมอาจจะรู้สึก อ่าหงุดหงิดนิดหน่อยละมั้ง เอาไว้ไปดูในตัวเกมจริงดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน และเพราะว่าเขานั้นมาจาก Bandle City ในคราวนี้ครับการกดทุก skill ของ Teemo จะมีประกายเสียงของเวทมนต์เกิดขึ้นเสมอ แต่มันอาจจะเด่นชัดใน skill W ของ Teemo พอหลังจากการ asu นี้ครับเราจะสามารถได้ยินเสียงย่ำเท้าของ Teemo เมื่อเขากด skill W ได้แล้ว และก็เป็นการต่อยอดมาจาก Lee Sin เพราะเมื่อตัวของ Teemo กด skill W และตัวของเขาครับเดินไปในพื้นที่ที่แตกต่างกัน เสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปด้วย และ sound สุดท้ายที่ผมชอบมากที่สุดครับก็คือเสียงพิษของ teemo เพราะเขาได้ทำให้เสียงนี้มี dynamic และดูมีชีวิตชีวามากขึ้นอ่าใช้คำว่าชีวิตชีวาก็ไม่ได้นะดูมีความร้ายแรงมากขึ้นมากกว่าซึ่งทาง dev นั้นก็ได้บอกว่าเสียงของพิษนั้นจะมีองค์ประกอบของเสียงกรดไหม้ที่ค่อยๆเปลี่ยนไป ผสมเข้ากับฟองเหนียวๆเพื่อให้ตัวพิษครับดูมีเอกลักษณ์และดูเคลื่อนที่อยู่เสมอ และในส่วนของสกิล Q เขาก็ได้ให้ข้อมูลอีกว่าหนึ่งในองค์ประกอบเสียงของสกิลนี้ครับมาจากการดูดชานมไข่มุกซึ่งมอบเอกลักษณ์ให้มันได้อย่างน่าประหลาดโดยศัตรูที่โดนสกิล Q ของ teemo นะครับจะได้ยินเสียงซ่ากลืนเข้ากับ background music ของแผนที่และเสียงพิษนี้ของ teemo ครับจะดังมากขึ้นถ้าเกิดเป้าหมายนั้นมีพลังชีวิตเหลือน้อยซึ่งมันนะครับก็น่าจะสร้างความ panic ให้กับคนที่โดนไปได้ มาถึงหัวข้อรองสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของสคริปต์โดยผมอาจจะไม่เจาะลึกมากแต่ว่าในส่วนนี้ครับคือการทำให้สกิลหรือว่าอะไรต่างๆของ teemo เนี่ยมันเข้ากับ League of Legends ในปัจจุบันทั้ง logic ของการออกสกิลการตอบสนองกับแผนที่หรือว่าตัวละครอื่นที่ดั้งเดิมแล้วสกิลพื้นฐานของ teemo อาจจะดูไม่มีอะไรมากแต่พอทำเข้าจริงแล้วครับเขาต้องทำการลบสคริปต์เก่าออกหลายสคริปต์แล้วก็ทำการแทนที่มันด้วยตัวใหม่เข้ามาแทนและสุดท้ายครับขอปิดด้วยเนื้อเรื่องใหม่ของ teemo โดยนอกจากการเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องตัวละครเนื้อเรื่องของหน่วย Battle Scout ที่ teemo อยู่ครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเพราะล่าสุดเรามีแอนิเมชันทั้ง Beyond the Bandlewood จาก Legends of Runeterra และ Tales of Runeterra อย่าแหย่มกับ Yordle ที่ทำให้เราได้เห็นถึงมุมมองใหม่ๆของ Battle Scout ซึ่งถ้าเกิดเทียบเนื้อเรื่องเดิมของ teemo กับเนื้อเรื่องใหม่แล้วนะครับมันแตกต่างกันมากๆเพราะในเรื่องเดิมของ teemo เนี่ยตัวของเขาครับเป็นหัวหน้าหน่วย Battle Scout ที่มักจะออกไปทำภารกิจคนเดียวและการที่เขาต้องคลุกคลีกับการปกป้อง Bandle City ก็ทำให้ตัวของ teemo นั้นดูมีความน่ากลัวมากกว่าความน่ารัก น่าจะเพราะว่าปกติแล้วนะครับ Yordle เนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มแต่ว่า teemo นั้นทำงานคนเดียวจิตใจของ teemo นั้นเลยอาจจะดำดิ่งลงไปก็ได้ แต่ในเนื้อเรื่องใหม่นี้ครับหน่วย Battle Scout นั้นจะไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนกับกองทหารแต่จะตรงตามชื่อ Scout ซึ่งก็คือลูกเสือของ Bandle City ที่ธีมหลักๆแล้วครับก็คือการผจญภัยและการออกตามหาสิ่งใหม่ๆและ teemo นั้นก็คือหัวหน้าของหน่วยนี้ เพราะตามประวัติใหม่ของ teemo นะครับตัวของเขานั้นได้กลายเป็น Battle Scout ก่อนที่ตัวของเขาเนี่ยจะจำความได้ด้วยซ้ำและตัวของเขานั้นก็ชื่นชอบในการเก็บเข็มกลัดของหน่วยและบางทีเขานั้นก็ต้องทำการก๊อปปี้กฎของ Battle Scout ที่มีอยู่เป็นพันข้อด้วยตัวเองด้วยและด้วยเนื้อเรื่องใหม่นี้ครับทำให้เขานั้นมีปฏิสัมพันธ์กับ Yordle คนอื่นและกลายเป็นตัวละครน่ารักสดใสในแบบที่ Yordle ควรเป็นแต่ยังไงซะสิ่งที่ผู้เล่นชื่นชอบนะครับก็คือการให้ teemo เนี่ยกลายเป็นตัวกวนสุดน่ารักทำให้เขาได้เพิ่มกิมมิคให้เป็นคู่ตรงข้ามกับเวกา ถ้าเกิดตัวของเวก้านั้นเป็น Yordle จอมวายร้ายที่การกระทำของเขาเนี่ยก่อให้เกิดผลดี teemo ครับก็จะเป็น Yordle สุดน่ารัก ที่การกระทำของเขานั้นเกิดขึ้นจากความหวังดี แต่ผลที่เกิดขึ้นครับจะกลายเป็นความวินาศสันตโร ก็ตัวอย่างเช่นพี่แกนะครับเคยไปปลดปล่อยบาซิลิกผู้แสนน่ารักทั้งหมดนะครับออกจากค่ายของน็อกซัส เพราะตัวของ teemo เห็นว่าพวกบาซิลิกนะครับมันดูเศร้ามากๆเวลาอยู่ในกรง ซึ่งน็อกซัสนะครับก็ต้องใช้เวลาน่าจะหลายวันเลยแหละกว่าจะตามบาซิลิกทั้งหมดกลับบ้านได้ อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบในเรื่องใหม่ของ teemo นะครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Yordle บางคนนะครับมาคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวของ teemo หรือไม่ก็หน่วย Battle Scout ก็จะมีตัวของเอวารุ่นน้องของ teemo ทริสนาที่เป็นเพื่อนสนิทของ teemo คอกี่ผู้อาวุโสของ Yordle ที่บางทีตัวของ teemo อาจจะมีอายุมากกว่า และตัวของเครดนะครับที่คอมเมนต์นี้ผมชอบมากๆ แถม teemo เองก็ดูจะเคารพเครดมากนะครับ เพราะเวลาที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ย teemo จะเรียกเครดด้วยยศเต็มนะครับซึ่งยาวมากๆ แต่นี่แหละครับเป็นการบอกบอกว่าในเนื้อเรื่องใหม่นี้ teemo นั้นมีเพื่อน แล้วก็ปิดท้ายด้วย Easter egg เล็กน้อยนะครับ เป็นตัวบ่งบอกว่า teemo นั้นเนี่ยมีชีวิตมาอย่างยืนยาวมากๆ เพราะว่าตัวของ teemo นั้นได้ทำการเปิดตัวบิสกิตของหน่วย Battle Scout ให้ผู้คนทั่วรูนเทอร่าได้รู้จัก ซึ่งบิสกิตเหล่านี้ครับมันมีรสชาติมากมาย และบางรสชาติเนี่ยมัน peak มากๆ ซึ่งรสชาติเหล่านี้ครับก็จะได้แก่โปโรสแน็ค ชีสหมัก honey fruit เนื้อ Spirit Blossom รุ่น Limited Bilge Rat ซึ่งก็น่าจะเป็นหนูที่มาจากบิลวอเตอร์ แป้งพายจากฮีเรียที่ในตอนนี้เลิกจำหน่ายไปแล้ว ซึ่งฮีเรียครับก็คือเมืองที่อยู่ในเกาะเบสเซตไอเกาะที่กลายเป็น Shadow Isle ในปัจจุบัน ทรายจากชูริมาแล้วก็รสชาติอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งจากรสชาตินี้อ้างอิงจากไทม์ไลน์ปัจจุบันนะครับ ตัวของ teemo ต้องมีอายุ หนึ่งพัน ปีเป็นอย่างต่ำ คือมัน peak สุดตรงแป้งพายฮีเรียแล้วก็ Spirit Blossom นั่นแหละ คืออย่าง Spirit Blossom มันก็น่าสงสัยนะครับว่ารสชาติของวิญญาณเนี่ยควรจะเป็นยังไง ก็เรื่องนี้ควรจะมีแค่หน่วยของ teemo นะครับที่รู้ แล้วก็ขอพูดถึงเรื่องธีมสักหน่อยก็แล้วกัน คือตอนแรกผมไม่ได้กะจะพูดอะนะ แต่เพลงที่ทุกคนนั้นได้ฟังมาเกือบทั้งวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นเพลงธีมของ teemo ซึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆนะครับ แล้วมันยิ่งมีท่อนแรกๆที่เป็นการพูดแบบคำว่า teemo แบบ epic มากๆเนี่ย มันก็เป็นการบอกนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีมแต่ว่ามันก็มีความยิ่งใหญ่อยู่ในตัว และเพลงในช่วงอื่นนะครับก็สื่อถึงการผจญภัยแบบเดียวกับ Battle Scout ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เพลงธีมของแชมเปี้ยนทำได้ตรงโจทย์แล้วก็ทำได้สร้างสรรค์มากๆ แต่ก็จะประมาณนี้แหละครับกับข่าวสารการ ASU ของ teemo แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เสียงช่วงท้ายๆเนี่ยอาจจะดูซึมๆไปสักหน่อย เพราะที่ว่าตอนนี้ก็เริ่มดึกมากแล้วนะครับ เสียงผมเนี่ยอาจจะมีการ drop ไปเล็กน้อย แต่ก็หวังว่ามันจะไม่ได้ขัด mood เยอะขนาดนั้นนะครับ สุดท้ายนี้ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับ ว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี้ยผมเอามาจากบทความ Scouting Out Teemo ที่ทุกคนนั้นสามารถกลับไปอ่านกันเองได้ตรงลิงก์ที่ description ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถลงไปอ่านกันได้ แล้วก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอถามคำถามทุกคนหน่อย ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างกับการ ASU ของ teemo มีส่วนที่ชอบหรือไม่ชอบหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเหล่า Stardust จากช่อง MasterNova และสปอนเซอร์ของพวกเรากับร้าน Elastic Shop ร้านบริการเติมเกมออนไลน์ที่ทั้งสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และแว่นกรองแสง Ophtus กับ Ophtus Spy Game ในซีรีส์ที่พวกเขาไป collab กับ Spy Family ซึ่งเหมาะกับนักสะสมจากดีไซน์สุด cool และยังมีกิมมิคสุดพิเศษ ทุกคนสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจของ Ophtus และถ้าเกิดมีการซื้อแว่นเกิดขึ้นอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด MasterNova ด้วยนะครับ และในวิดีโอนี้ครับเราจบกันไปก่อน ถ้าเกิดใครชอบนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Runeterra และในวิดีโอหน้า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ